ตื่นเช้ามาหอมจัง หอมดอกอะไรเนาะ อันนี้ดอกนี้ใช่ไหมนี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ พบกับหวานดี Channel เหมือนเดิมนะคะ เช้านี้ ตื่นขึ้นมา ได้กลิ่นหอมหอมดอกไม้เราไปดูดอกอะไรกัน ส่งกลิ่นหอมจัง สวนดอกไม้ดูสิตัวไหนให้กลิ่น หอม หอมหอมหอม น่าจะเป็นตัวนี้นะคะนี่ โอ้ ดอกแก้ว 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 นี่เจ้าตัวเขากำลังบาน ส่งกลิ่นหอมเลย เขาให้ดอกเป็นประจำตลอดปีค่ะ แต่เราไม่ค่อยมีเวลามาดูเลย ว่าดอกเขาเป็นยังไง ช่วงนี้กลิ่นหอมจัดเลย อาจจะเป็นเพราะว่า เราว่างจากงานที่ทำ มาดูมาเห็น สวยเลยค่ะ ช่อใหญ่ๆ บ้านใดยังไม่มีก็น่าจะหามาปลูกเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขานี่หอมมาก แล้วก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลางได้ด้วย สำหรับ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนชมต้นแก้วเราเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้พบกันคราวหน้า ขอบคุณที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ